สวัสดีทุกคนนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำเป็น บาร์บี้แพ็กเกจใหญ่ๆนะครับ หรือว่าบาร์บี้เซตใหญ่ๆกันเลยนะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มต้นที่นี่เลยเป็นบาร์บี้เซตคู่รักนะครับ คู่บ่าวสาวของเรา นะตัวนี้สินค้าเพิ่งมาใหม่เลยนะครับ ราคาพิเศษเลยเพียงเซตละ สองร้อยยี่สิบ บาท ภายในหนึ่งกล่องจะประกอบไปด้วยบาร์บี้เจ้าชายนะครับ หรือว่าบาร์บี้เจ้าบ่าวเนี่ย แล้วก็บาร์บี้เจ้าสาวหรือว่าบาร์บี้เจ้าหญิงนี่มาพร้อมกับชุดราตรีชุดทักซิโด แล้วก็มีชุดแถมให้ด้วยอีกหนึ่งชุดนะครับ มีรองเท้าแถมให้ด้วยนะตัวนี้กล่องใหญ่กล่องสวยนะครับสำหรับบาร์บี้เซ็ตคู่รักของเรา พิเศษเพียงเซตละ สองร้อยยี่สิบ บาทครับ ตัวนี้ สองร้อยยี่สิบ เองนะ นี่นะครับ สีสวยนะ ตัวนี้มีให้เลือกสองสี มีสีฟ้ากับสีม่วง นะครับ ต่อไป เป็นรุ่นนี้ ตัวนี้จะเป็นบาร์บี้เจ้าหญิงนะครับ บาร์บี้เจ้าหญิง แล้วก็มาพร้อมกับชุดเยอะแยะเลย ของแถมเยอะแยะ เป็นงานข้อต่อแขนด้วยนะครับ มีมงกุฎแถมให้ มีชุดแถมให้หลายชุดเลย และที่สำคัญเลยครับ แต่ละชุดเนี่ย มีตัวไม้แขวนใส่ให้ในตัวด้วยนะครับ นี่ กล่องใหญ่ ตัวนี้ขายดี สินค้าขายดี เพราะว่าเด็กๆชอบมันกล่องใหญ่ แล้วก็มีชุดให้เยอะนะครับ งานข้อต่อแขนเมคอัพสวย พี่ดู เมคอัพสวยเป็นผมลอนอย่างสวยเลยนะครับ พิเศษเพียงกล่องละ สองร้อยยี่สิบ บาทครับ รุ่นนี้ สองร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะ สีจะคล้ายๆกันครับ จะเป็นสีคล้ายๆกันเลย ต่อไปนะครับ ต่อไป นี่เลย จะเป็นบาร์บี้นี่ บาร์บี้พร้อมกับชุดแต่งตัว แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วย รุ่นนี้ราคาน่ารักมากๆเลยเด็กๆนะ พี่ดุ๊กแนะนำเลยรุ่นนี้ สองร้อยยี่สิบ เองครับ สองร้อยยี่สิบ บาทขายไปได้ยังไง มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยเห็นไหม และตู้เสื้อผ้าตัวเนี้ยในตู้เนี่ยมีชุดให้ด้วยอีกสองชุดครับเด็กๆ ข้างนอกเนี่ยว่าเยอะแล้วข้างในมีให้อีกสองตู้ พร้อมกับ บาร์บี้เจ้าหญิงนะครับ อีกหนึ่งตัวใส่ชุดราตรีมาด้วยเห็นไหม หน้ายิ้มอย่างสวยเลยนะครับ หน้ายิ้มสวยงามเลย รุ่นนี้กล่องใหญ่ นะสองร้อยยี่สิบ เองครับเด็กๆ รุ่นนี้ สองร้อยยี่สิบ บาท ชุดเนี่ยนับดูเลยนะว่าชุดเยอะขนาดไหน นี่นะครับ ไซส์ขนาดบาร์บี้ปกติเลยครับ ที่บ้านใครมีบาร์บี้อยู่แล้วเนี่ย เด็กๆสามารถซื้อไปเล่นกับบาร์บี้ที่บ้านได้เลยนะ รุ่นนี้ สองร้อยยี่สิบ เอง นะ กล่องเบ้อเร่อเลย ต่อไปนะครับ เซตนี้ ตัวนี้จะเป็นบาร์บี้เซตแม่บ้านนะครับ เซตแม่บ้านหรือว่า นี่สาวสวยทำความสะอาด ภายในหนึ่งกล่องก็จะประกอบไปด้วยตัวตุ๊กตานะครับ แม่บ้านหนึ่งตัวเป็นงานข้อต่อแขนนะ แล้วก็มีอุปกรณ์ทำความสะอาดครับ มีเครื่องดูดฝุ่น มีไม้กวาด มีถังเยอะแยะเลย เมคอัพสวยนะรุ่นนี้ กล่องใหญ่นะครับ รุ่นนี้ สองร้อยยี่สิบ เหมือนกัน นำไปเล่นบ้านบาร์บี้ได้เลยนะจ๊ะ สองร้อยยี่สิบ ยังอยู่ในหมวดของบาร์บี้เป็นบาร์บี้เซตนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นบาร์บี้ทันตแพทย์สาวครับ สัตวแพทย์ สัตวแพทย์ ไม่ใช่สัตวแพทย์ ทันตแพทย์รักษาคนต้องเป็นสัตวแพทย์นะครับ บาร์บี้สัตวแพทย์สาวครับ รุ่นนี้ สองร้อยยี่สิบ บาทเช่นกันนะ ภายในกล่องก็จะมีเป็นตัวน้องหมา น้องแมวครับ อุปกรณ์รักษาสัตว์นะครับ แล้วก็มีกรงหรือบ้านของน้องหมาน้องแมวด้วยนะครับ ขาดไม่ได้เลยคือนางพยาบาลรักษา น้องหมาน้องแมว แสนสวยมาพร้อมกับชุดแสนสวยครับ แล้วก็ เป็นตุ๊กตา ข้อต่อแขนด้วยนะ รุ่นนี้ สองร้อยยี่สิบ ครับสำหรับรุ่น Lovely Pet ของเรา สองร้อยยี่สิบ เองนะ ต่อไปนะครับ ต่อไป ต่อไปจะเป็นนี่เลย บาร์บี้ นักซิ่งมอเตอร์ไซค์นะครับ บาร์บี้นักซิ่งมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้งานดีมากๆเลยกล่องใหญ่ด้วยนะครับ เพียง สองร้อยเก้าสิบ บาทเองสำหรับบาร์บี้นักซิ่งมอเตอร์ไซค์ของเรา ภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วยบาร์บี้ หนึ่งตัวเป็นงานข้อต่อแขนขานะครับ แล้วก็มอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์สีชมพูสวยงาม มีชุดมาให้ด้วยนะที่ใส่อยู่ที่ตัวน้องนะครับ ผมยาวสวย มีเด็กๆถามว่าพี่คะ แล้วบาร์บี้เนี่ยสามารถถอดออกจากตัวมอเตอร์ไซค์ได้ไหมคำตอบคือถอดได้นะครับ เด็กๆสามารถถอดได้ นะ แล้วก็ถ้าเด็กๆอยากจะให้เขามาขี่มอเตอร์ไซค์ต่ออีกหนูก็แค่เอามานั่ง แล้วก็เอา seat belt เนี่ยคาดแค่นั้นเอง แล้วก็มีพื้นที่เหลือข้างหลังเนี่ยสามารถนำมา ให้ตัวอื่นเนี่ยมาซ้อนท้ายได้นะครับ เอาไปเล่นละครบาร์บี้เล่นบ้านบาร์บี้ได้หมดเลยนะครับ เซตนี้ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับนี่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ราคาเบาๆกันไปเลยนะครับ รุ่นนี้ ถูกไปเลย สวยนะ รุ่นนี้สีชมพูสวยงาม ต่อนะครับ จะอยู่ในส่วนของ บาร์บี้กล่องใหญ่เหมือนกันเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ดุกเอาให้ดู นี่ รุ่นนี้ ตัวนี้เป็นงานบาร์บี้กล่องใหญ่เลยนะครับ รุ่นนี้ ราคาพิเศษเลยเช่นกัน ใครที่ชอบบาร์บี้ชุดเยอะๆเนี่ย พี่ดุกแนะนำรุ่นนี้เลย เพราะรุ่นนี้ชุดเยอะจริงๆนะครับ รุ่นนี้ สองร้อยยี่สิบ เช่นกันครับ มีชุดให้เป็นสิบเลยเห็นไหม ถึงสิบไหม ลองนับดูสิว่ากี่ชุด อ่ะ ให้มองด้วยตาดีกว่า ทายกันดีกว่ามีกี่ชุดนะครับ เห็นไหม เพียบเลย แล้วก็มีตุ๊กตาเจ้าหญิงให้ด้วยอีกหนึ่งตัว ซึ่งตุ๊กตาเจ้าหญิงเนี่ยเขาใส่ชุดราตรีมานะครับ แล้วยิ้มหวานสวยงามเลยเห็นไหม สองร้อยยี่สิบ เองนะ เซตนี้ สองร้อยยี่สิบ เองครับเด็กๆ แล้ว เนี่ย มีหลายสีด้วย สีชมพู สีแดงนะครับ ผมลอนสวยเลย กล่องเดียวคุ้ม พี่ดุกว่านะ กล่องเดียวคุ้มครับ สองร้อยยี่สิบ เท่านั้นเอง นะ อ่ะ ต่อด้วยรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ นี่ รุ่นนี้กล่องใหญ่มากๆ ตัวนี้งานพรีเมียมสุดๆเลยนะครับเด็กๆ รุ่นนี้ขายดีเหมือนกันเลย จะหมดแล้วด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามันใหญ่ขนาดไหน ใหญ่จนแทบจะทะลักออกมาจาก จอ นะครับ รุ่นนี้ สามร้อยหกสิบ บาทครับ ตัวนี้ นะ ภายในหนึ่งกล่องก็จะประกอบไปด้วยบาร์บี้ข้อต่อแขนขาเจ้าหญิงหนึ่งตัว มีบาร์บี้แถมให้ด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ชุดเนี่ยเป็นสิบเลยไม่รู้กี่ชุดนะครับ ถ้านับจริงๆแล้วเนี่ยพี่บอกไว้เลยว่ามีชุดให้เปลี่ยนถึง ยี่สิบ ชุดกันไปเลยนะ กล่องนี้เอาชุดไปเปลี่ยนกันแบบจุกๆเลยครับ สามร้อยหกสิบ บาท ย้ำอีกหนึ่งรอบนะ เซตนี้ สามร้อยหกสิบ บาท ได้บาร์บี้เจ้าหญิงหนึ่งตัวงานข้อต่อแขนขาครับ แล้วแถมบาร์บี้ไปเล่นฟรีๆด้วยอีกหนึ่งตัวในกล่อง ชุดแถมให้จุกๆอีก ยี่สิบ ชุดครับ ตัวนี้ สามร้อยหกสิบ บาท ย้ำอีกหนึ่งรอบนะ รุ่นนี้ สามร้อยหกสิบ บาทครับ กล่องเบลเลอร์บล่ากล่องใหญ่มากๆเลยนะ เซตเดียวเนี่ยเด็กบางคนได้รับแล้วยิ้มเลยค่ะ เพราะว่าอะไร กล่องมันใหญ่สุดๆเลยและชุดเนี่ยเยอะ สามร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นเองขายไปได้ยังไง อยากคืนกำไรให้ลูกค้านั่นเองนะครับ ราคาพิเศษเพียง สามร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นเอง อ่ะ เดี๋ยว close up ให้ดูกันแบบใกล้ๆอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ ต่อไป รุ่นนี้ รุ่นนี้ก็สวย นี่นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นโซฟาครับ นี่ เป็นรุ่นโซฟานั่นเอง มีชุดให้เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยจะมีโซฟาเป็นเฟอร์นิเจอร์เล็กๆ เอาไว้เล่นคู่กับตุ๊กตาเคลลี่นะ ตุ๊กตาเคลลี่คือตุ๊กตาเด็กๆครับ ตัวนี้เป็นงานข้อต่อแขนนะ เป็นเรื่องงานข้อต่อแขน มีชุดแถมให้ครับ แล้วก็มีเป็นชุดชุดยาวแถมให้ด้วย นี่ รุ่นนี้ราคาพิเศษนะครับ สองร้อยสี่สิบ บาท เป็นเซตเฟอร์นิเจอร์ มีตุ๊กตาเด็กตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็มีบาร์บี้ข้อต่อแขนให้ด้วยอีกหนึ่งตัว ชุดแถมให้ด้วยอีกหนึ่งเซต พร้อมกับชุดยาวนะ รุ่นนี้ สองร้อยสี่สิบ นะครับ รุ่นนี้ สองร้อยสี่สิบ บาท แล้วก็จะมีเป็นบาร์บี้เซตคู่รักรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็นบาร์บี้เซตคู่รัก นี่นะครับ ในส่วนของตัวบาร์บี้เนี่ย ก็จะมีสินค้ามากมากกว่านี้อีกนะ มีอีกหลายแบบเลยนะครับ เผื่อเด็กๆสนใจดูเพิ่มเติม สามารถเข้ามาดูได้ในแฟนเพจ Facebook ขายบาร์บี้ราคาถูกมากได้เลย นะ มีนี่ด้วยรุ่นนี้พี่ลืมเอาให้ดู ตัวนี้จะเป็นบาร์บี้นางพยาบาลนะครับสำหรับบาร์บี้นางพยาบาล ตัวนี้เป็นสินค้ามาใหม่เลยนะครับ เด็กๆ รุ่นนี้เป็นบาร์บี้นางพยาบาล ราคาพิเศษเพียงเซตละ สองร้อยสี่สิบ บาทครับ ภายในหนึ่งกล่องก็จะประกอบไปด้วยบาร์บี้คุณหมอ เอ่อ พี่ดุกว่าน่าจะเป็นคุณหมอมากกว่านะ เพราะชุดเขาดู อลังการมากกว่านางพยาบาล น่าจะเป็นคุณหมอสาวนะครับ มีคุณหมอหนึ่งคนนะครับ มีบาร์บี้เด็กพร้อมตาชั่ง แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์เยอะแยะเลย มีกล่องนะครับ กล่องยารุ่นนี้ สองร้อยสี่สิบ เองนะ คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองท่านใดเนี่ยอยากจะให้ลูกโตขึ้นมาเป็นคุณหมอ แนะนำให้เขาลองเล่นตุ๊กตาที่เป็นตุ๊กตาคุณหมอครับ รุ่นนี้ นะ สองร้อยสี่สิบ เอง กล่องใหญ่มากๆเลยนะครับ เห็นไหม Baby Doctor แสดงว่าต้องเป็นคุณหมอเนาะ ไม่น่าจะใช่นางพยาบาล สองร้อยสี่สิบ เองนะครับ รุ่นนี้ งานสวยงานเก๋มากๆเลย นะครับ สองร้อยสี่สิบ บาท ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสินค้าของร้าน เอ็น ดี เอ Shop สำหรับในคลิปนี้จะเป็นกล่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เด็กๆสนใจดูรูปภาพเพิ่มเติม อย่าลืมเลย เข้ามาดูได้ในแฟนเพจ Facebook ครับ ขายบาร์บี้ราคาถูกมากนะ สินค้าเรามีอีกเยอะครับเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น เห็นไหม แบบนี้ก็มีนะ ตัวนี้เป็นจักรยานนะครับ จักรยานบาร์บี้ของร้าน เอ็น ดี เอ Shop ของเราก็มีเช่นกัน จักรยานบาร์บี้เนี่ย นี่ตามนี้เลย กล่องละ สองร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันนะครับ สองร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเอง แล้วก็สินค้าอื่นๆ พี่ดุกอัปเดตไว้เยอะแยะเลยครับ เด็กๆเข้ามาดูได้เลย สนใจสั่งซื้อสินค้าเนี่ย ช่องทางที่หนึ่งนะครับ ทาง ไอ ดี Line at uxn เจ็ดสามสามศูนย์ ยู ครับ หรืออยากจะเข้ามาดูรีวิว สินค้าอื่นๆเพิ่มเติมหรือคลิปวิดีโอสนุกๆเนี่ย เข้ามาดูได้ในแฟนเพจ Facebook ขายบาร์บี้ราคาถูกมากนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไง สนใจสั่งสินค้าทักแชท ไลน์ หรือแชท Facebook กันเข้ามาได้เลยนะ ส่งจริงส่งไวต้องร้าน เอ็น ดี เอ Shop เท่านั้นครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ